ว่าน้องไปเที่ยวไหนก็ตามจะตื่นตั้งแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะสูดโอโซนค่ะ แล้วก็จะเดินดูรอบๆทั่วไป ป้าน้องเป็นคนที่ชอบศึกษาชีวิตและสิ่งแวดล้อม จะคบใครก็เหมือนกัน ป้าน้องก็ จะดู คนไหนที่โอเค เขาจริงใจกับเรา ใครจะมาบอกมายุยังไงป้าน้องก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะ ป้าน้องจะต้องดูเหตุผล เราคบเข้ามา เนี่ยเราต้องรู้นิสัยเขาว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงไหม คนไหนไม่ดีก็ถอยค่ะ คนไหนดีจริงใจก็คบต่อ คุณพ่อเคยสอนว่า คนที่จริงใจแล้วคบได้ก็คือที่ เออ เวลาเราเจ็บป่วย ไม่มีเงิน ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เขาก็ยังดีกับเราอะค่ะ ใครจะไปยุไปแย่ไปอะไรเขาก็ไม่เชื่อ คนเราคบมา กันมาต้องนานก็ต้องรู้นิสัยกันสิคะ มีคนเข้ามาบอกป้าน้องว่าคนนู้นคนนี้ เอาป้าน้องไปนินทาป้าน้องไม่สนใจอะค่ะ เพราะเรารู้จักตัวเราเอง แล้วเราก็ต้องดูเราคบเข้ามาเราก็ดู ว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงไหม ในเมื่อ เขาเอาทางนู้นมานินทาเราได้ เขาก็ต้องเอาทางเราไปนินทากับเขา เป็นมนุษย์มีสมองมีสติปัญญานะคะ การศึกษาธรรมก็ช่วยให้เรา ได้ความรู้ มากมายค่ะ เรามีสติปัญญามีสมอง เราจะไปเชื่อใครง่ายๆไหม ในชีวิตเนี่ยจะหาเพื่อนแท้ได้ไม่กี่คนน่ะนะคะ